เจ๊ทำงานอะไร เจ๊เป็นบล็อกเกอร์อย่างเดียวเหรอ เป็นบล็อกเกอร์ได้ยังไงอะอะไรทำให้กลายมาเป็นบล็อกเกอร์ สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์จ้ะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแต่งไปเล่าไปแล้วกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเออไปไหนไม่ได้เลยทุกคนคลิปแต่งหน้าก็ทำแล้วคลิปเปิดกล่องก็ทำแล้วนะคะมีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำแต่ว่าเป็นคำถามที่ส่งเข้ามาหลายครั้งมากเจ๊ไม่เคยแตะหัวข้อนี้เลยก็คือเจ๊ทำงานอะไรเจ๊เป็นบล็อกเกอร์อย่างเดียวเหรอเป็นบล็อกเกอร์ได้ยังไงอะอะไรทำให้กลายมาเป็นบล็อกเกอร์สี่คำถามนี้เจ๊จะแต่งไปเล่าไปให้ฟังในวันนี้กับลุคนี้จ้ะ นั่นแหละจะได้มีแรงบันดาลใจในการดูว่าเฮ้ยแต่งแล้วมันจะเป็นลุคไหนวะมาเริ่มกันเลยอ่านเดี๋ยวเจ๊จะเริ่มด้วยการบำรุงผิวก่อนเลยนะคะเมื่อกี้เจ๊ลงสกินแคร์ไปแล้วแล้วก็มาร์กหน้าไปแล้วนะเดี๋ยวเจ๊จะมาลงตัว base makeup กับตัว primer นะคะก็จะเป็น base makeup ของ Bobbi Brown ทำให้ผิวมันชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ primer นะคะอันนี้เป็นของจงเซมูน Essential Mool Cream นะคะล็อกความชุ่มชื้นทำให้ผิวชุ่มขึ้นตัวนี้ทำให้มีความฉ่ำวาว glow เหมือนสาวเกาหลีนะจ๊ะระหว่างลงเจ๊ก็จะเล่าให้ฟังด้วยนะอย่างแรกเลยก็คือทำงานอะไรคะตอนนี้ตอนนี้เจนั้นเป็น Beauty และ Lifestyle Blogger Full Time จ้ะก็คือทำเป็นอาชีพหลักนั่นเองนะคะทุกคนทำมาหากินด้วยอาชีพนี้นะคะ <laughs> หลายคนต้องขมวดคิ้วละเขาได้เงินกันไงวะฉันรู้นะคำถามนี้ก็ต้องมาคือบอกเลยว่าเจ๊อะทำงาน Beauty Blogger เมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมานี่เองที่เป็นแบบเต็มตัวนะนอกนั้นสิบกว่าปีเนี่ยเป็นพนักงานออฟฟิศมาตลอดนะคะและรู้จักอาชีพนี้เพราะว่ามีน้องบล็อกเกอร์คนหนึ่งเข้ามาแนะนำตัวแล้วก็บอกว่าจะขอลองตอนนั้นทำงานคลินิกความงามเขาเข้ามาขอลองทรีทเมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วเขาก็แนะนำตัวเขาเป็นบล็อกเกอร์ก็ส่ง port มาเจ๊ก็เลยได้รู้จักว่าอ๋อโลกนี้มันมีอาชีพที่ชื่อว่า beauty blogger วะซันดิฉันก็เลยเริ่มไปศึกษานะคะศึกษาว่าคืออะไรก็เริ่มเรียนรู้หาความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแต่งหน้าทำผมการบำรุงผิวต่างๆเพราะตัวเองนั้นตอนนั้นถึงแม้ว่าจะทำงานคลินิกเสริมความงามก็ไม่ได้แต่งหน้าเป็นหลังจากนั้นก็เริ่มศึกษาใช่ปะเจ๊ก็ปรึกษาพี่ตั้มบอกว่าอยากทำเว็บบล็อกแก๊งหรืออะไรอย่างงี้พี่ตั้มบอกว่าเออตอนนี้บล็อกแก๊งน่าจะเอาแล้ว Facebook เพิ่งเกิดในบ้านเราไม่นานแฟนเพจไม่ต้องพูดถึงไม่ค่อยมีเลยนะคะฉะนั้นตอนที่เจ๊เริ่มทำมันเป็นอะไรที่ใหม่มากตัว Facebook คือดัน creator ดันเพจแหลกต่างๆมากเพราะว่าเขาก็ต้องการหาคนเข้ามาในตัวแพลตฟอร์มของเขาอะทุกคนก็ดันอยู่เลยค่ะพอเปิดเพจปุ๊บก็ทำก็ประมาณว่าหากิจกรรมให้ทุกคนได้เข้ามาทำเข้ามาแล้วก็กดไลค์เรื่อยๆคนเข้ามากดไลค์เรื่อยๆจนถึง เก้าแสน แล้วก็กลายมาเป็นงานประจำนะคะที่ฉันก็ลาออกจากงานหลังจากที่สร้างเพจได้สักประมาณไม่ถึงปีนะก็ลาออกจากงานมาทำนะคะทุกคนอันต่อมาที่เจ๊ลงเนี่ยจะเป็นตัว eyeshadow base นะคะทุกคนของ แม็ก นะคะตัวนี้ชื่อ แม็ก Paintery Pro Long Wear Paint Pot นะคะทุกคนคะลงเพื่อให้หนังตาดำๆมันดูแบบไม่ดำแล้วก็ทำให้ eyeshadow มันติดนานขึ้นคนที่ผิวมันหนังตามัน eyeshadow เลือนง่ายเราใช้อันนี้นะจริงๆอ่ะสำหรับเจ๊อ่ะตั้งแต่วันที่เจ๊ลาออกจากงานจนมาถึงวันนี้โอ้โหอาชีพเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่อาชีพนั่งโต๊ะอย่างที่เราเข้าใจแล้วทุกคนมันไม่ใช่แบบไม่ใช่ไม่ใช่อาชีพหมอพยาบาลหรืออะไรแล้วมันเป็นมีอาชีพใหม่ๆเข้ามาเยอะมากนะคะและสำหรับช่องทางการเข้าถึงสื่อก็ง่ายมากกว่าตอนที่เจ๊ทำอีกนะเว้ยอย่างตอนเนี้ย มันจะมีแบบแอปพลิเคชันใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมาก มันก็จะคล้ายๆตอนช่วงยุคที่ Facebook เกิดขึ้นใหม่ๆทุกคน นี้พูดถึงเรื่องเงินเลยนะ เรื่องเงินสำหรับการทำบล็อกเกอร์เนี่ยก็คือมันจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันก็คือยอดวิวจากการที่ทุกคนดูคลิปของเจ๊น่ะก็คือเวลามียอดวิวเยอะๆอย่างเงี้ย Facebook กับ YouTube อ่ะก็จะให้ค่าตอบแทนเป็นยอดวิวเข้ามา
โดยทำไมเขาถึงให้ใช่ป่ะก็คือระหว่างการดูเนี่ยมันจะมีโฆษณาคั่นอยู่ Facebook กับ YouTube เขาได้จากตังค์จากตรงเนี้ยจากการโฆษณาคั่นนี้แล้วก็แบ่งมาให้คนที่ทำ creator
ถ้าเปรียบสมัยก่อนก็เหมือนกับว่า Facebook กับ YouTube เป็นช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดแล้วเจ๊เนี่ยก็คือคนที่ทำรายการอ่ะอย่างตอนนี้ค่ะเจ๊ทำรายการโหนกระแสแล้วโหนกระแสดังมากค่า airtime โหนกระแสก็จะแพงมากช่องสามก็จะจ่ายให้โหนกระแสแพงมากอะไรประมาณนั้นนะคะคล้ายๆกันเลยแค่เปลี่ยนแพลตฟอร์มมาเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์แค่นั้นเองนะจ๊ะเจ๊จะลง bronzer ครีมของ Fenty สีนี้สี Honey Glass ทุกคนศูนย์สี่สำหรับผิวของเจ๊ที่อยู่ประมาณสัก เอ็น ซี สามสิบเนี่ยนะลงตามแนวนี้เด้อพอเจ๊มี Facebook ใช่ปะมันเริ่มมีคนเข้ามาดูเยอะๆอย่างเงี้ยอีกทางหนึ่งของรายได้ก็คือสปอนเซอร์นะคะทุกคนสปอนเซอร์ก็คือเวลาเจ๊ทำคลิปแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะมีสปอนเซอร์ที่เป็นเครื่องสำอางเข้ามานะคะหรือแม้ก็สกินแคร์เข้ามาให้ทำรีวิวหรือพวกครีมกันแดดอะไรพวกนี้นะคะแต่ว่าเงื่อนไขของแต่ละเพจมันไม่เหมือนกันนะบางเพจก็เป็นไลฟ์สไตล์ใช่ป่ะเขาก็จะแบบว่าเออ tie-in ของของลูกค้าเข้าไปในช่วงที่เขาไปเที่ยวไปกินไปชอบอะไรของเขาสำหรับเพจเจ๊ก็จะเป็นเพจที่แบบหนักไปการรีวิวใช่ป่ะสปอนเซอร์ที่เข้ามาฉะนั้นต้องคุยกันว่าคุณยินดีให้เรารีวิวไหมอะไรเงี้ยเพราะถ้าเกิดว่าไม่ยินดีให้เรารีวิวอย่างกันแดดเงี้ยก็รู้ว่าทางเพจรีวิวไงใช่ปะใช้สมาร์ทซันใช้นู่นนี่นั่นเงี้ยก็คือใช้เครื่องมือในการวัดอะไม่ได้ใช้ความรู้สึกอย่างเดียวถ้าเกิดไปได้เงี้ยมันจะโป๊ะไหมก็ต้องคุยกับเขาถ้าเกิดเขามั่นใจในสินค้าของเขาก็อ่ะโอเคมารีวิวได้อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆอ่ะอันเนี้ยไม่ได้รวยแบบรวยโฮกรวยล้านพันล้านนะทุกคนถ้าเกิดรับทุกอย่างที่เข้ามาในเพจที่ฉันตอนนี้ที่ฉันรวยร้อยล้านแล้วนะคะแต่ด้วยความที่ไม่อยากทำแบบนั้นน่ะกลัวโดนสาปตามหลังนะคะ <laughs> ก็เลยรับเฉพาะตัวแบรนด์ที่เขาเต็มใจให้เรารีวิวจริงๆคนแต่ว่าถามว่ารวยไหมไม่รวยแต่ถามว่าจนไหมก็ไม่จนนะพออยู่ได้นะคะมีบ้านได้หนึ่งหลังก็เพราะงานนี้เลยนะคะเพราะว่าทำงานหนักมากแล้วก่อนหน้านั้นก็คือแบบกอดกับพี่ตั้มร้องไห้เลยนะจ๊ะเพราะว่ามันมีช่วงวิกฤตช่วงหนึ่งที่งานไม่เข้าเลยจ้ะส่วนตัวต่อไปที่เจ๊จะลงอันนี้จะแปลกหน่อยนะเพราะว่าเจ๊จะลงเป็นตัวคอนซีลเลอร์นะแต่ว่าเป็นคอนซีลเลอร์ตัวใหม่อะทุกคนที่ฉันเพิ่งซื้อมานะคะอันนี้ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ จาก Bobbi Brown เป็นอะไรที่อยากได้อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเจ๊ก็ลงไปด้วยนะคะแล้วก็คุยต่อเรื่องอาชีพบล็อกเกอร์เลยนะคะทุกคนคะเดี๋ยวเจ๊ลงสีพีชตัวนี้ก่อนเจ๊ว่าตาเจ๊ตอนนี้ต้องพีชหนักขึ้นมานิดนึงตัวนี้ตัวนี้ทีเนี้ยพอเจ๊ได้เป็นบล็อกเกอร์แล้วทุกคนอ่ะได้เห็นการเดินทางพัฒนาการของเจ๊ด้วยพัฒนาการอ่อนนุชเงี้ยเหรอไม่ใช่ <laughs> พัฒนาการในการทำงานไม่ใช่พัฒนาการอ่อนนุชนะคะทุกคนคะคือก็มีคนมาถามเจ๊นะคะ inbox มาถามเลยว่าเจ๊คะถ้าหนูอยากทำบล็อกเกอร์หรืออะไรเงี้ยแล้วหนูว่าไม่ได้แต่งหน้าเก่งจะเริ่มยังไงหนูจะสามารถทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเด็กเดี๋ยวนี้เขามีตัวอาชีพหรือสิ่งที่อยู่ในใจเขาไม่เหมือนกับสมัยเจ๊ไงเขาก็จะคิดมาเลยว่าเออเขาอยากเป็น
สตรีมเมอร์เกมเมอร์อะไรเงี้ยหรืออยากเป็น Blogger Influencer สายท่องเที่ยวสายกินอะไรคือเขาเป็นอย่างนี้กันเลยทุกคนหรือเดี๋ยวนี้มีแบบ TikTok เห็นป่ะ
หัวใจหลักสำคัญในการทำแล้วแบบจะเปรี้ยงได้ดีก็คือหนึ่งมองหา โอกาสดีๆทุกคนโอกาสพวกนี้มันเหมือนแบบมันเหมือนมันลอยอยู่ในอากาศนะคะเป็นแบบเงินทองที่อยู่ในอากาศใครที่มองเห็นก็จะได้เงินทองนั้นนะคะอย่างเช่นตอนที่ Facebook มาใหม่ๆใช่ป่ะเจ๊มองเห็นโอกาสเจ๊ก็คว้ามันไว้แล้วก็กลายเป็นอาชีพแบบของเจ๊ในทุกวันนี้ใช่ป่ะอ่าแล้วตอนนี้ TikTok เข้ามาบางคนเริ่มทำ TikTok ตั้งแต่ TikTok เข้ามาแรกๆตั้งแต่คนไม่มีคนรู้จักไม่มีคนนิยมอย่างเงี้ยแต่เขาเริ่มทำก่อนจนตอนนี้บางคนกลายเป็นแบบทำ TikTok เป็นอาชีพหลักไปแล้วอ่ะมันก็เยอะใช่ป่ะอย่างที่เราเห็นตามข่าวกันอย่างเงี้ยทีนี้ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากทำอ่ะถ้าเริ่มกับแอปที่มีอยู่ตอนนี้นะอย่างเช่นแอปดังๆอ่ะ Facebook YouTube TikTok เลยอย่างเงี้ยก็อาจจะยากหน่อยเพราะว่าคู่แข่งมันสูงนะเจ๊ก็แนะนำว่าทำพวกนี้ไปด้วยแล้วก็หาโอกาสใหม่ๆไปด้วยนะคะทุกคนตอนนี้มันมีแอปใหม่ออกมาอย่างเงี้ยก็คือถ้าเกิดเรารู้วงในปุ๊บว่ามีแอปนี้ออกมาปุ๊บแล้วมันโอเคเราก็แบบสมัครไว้เลยแล้วก็ลองใช้เลยนะคะตอนนี้ที่เจ๊ลองใช้อยู่ก็จะเป็นแอปของ Spoon Walk นะทุกคน Spoon Walk ก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับแอปที่ใช้ค้นหาพวกร้านอาหารดังๆในไทยในต่างประเทศอะไรประมาณนี้ทุกคนแล้วก็นอกจากจะใช้งานเป็นผู้ใช้งานก็คือใช้ค้นหาร้านอาหารในไทยในต่างประเทศแล้วใช่ป่ะก็แปลสภาพเป็นผู้เขียนรีวิวได้ด้วยอย่างตอนนี้ก็คือเจ๊ก็สั่งของมากินน่ะเนาะ Food Delivery นี่คือมาบ่อยมากนะคะหนึ่ง สามมื้อในหนึ่งวันจะต้องมี Delivery หนึ่งอย่างหรือสองอย่างนะทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารก็ในเมื่อเสียตังค์แล้วอย่างเงี้ยก็แค่พอกินปุ๊บเราก็ผันตัวมาเป็นนักรีวิวในแอปนี้ซึ่งเจ๊ก็ไม่ได้เป็นพวก Food Influencer มาก่อนใช่ป่ะคือทำแต่ Beauty กับ Travel แต่เรื่องอาหารไม่เคยเลยนะคะพออยากจะเริ่มเรื่องของ Food Blogger เงี้ยมันก็ต้องมองหาโอกาสที่มันดีๆหน่อยนะคะแอปนี้เข้ามาปุ๊บเจ๊ก็เลยลองเขียนดูนะคะก็คือพอเราเขียนรีวิวปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเป็นรีวิวนักรีวิวที่มีคนดูเยอะอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีการซื้อ ad กับทุกคนพอเกิดการซื้อ ad ปุ๊บนั่นแหละมันก็จะเป็นเกิดเป็นรายได้ของเรานะจ๊ะเจ๊ตากินข้าวแล้วมันก็ต้องได้อะไรกลับมาบ้างทุกคนอันนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือเจ๊ยังลงคอนซีลเลอร์สีเดิมอยู่เลยนะตามแนวที่เจ๊ลงให้ดูนี้เลยนะคะเดี๋ยวเจ๊ลงสีนี้เสร็จปุ๊บเจ๊ก็จะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแล้วก็แต่งหน้าต่อเลยนะคือไม่ได้ใช้รองพื้นเลยนะจ๊ะเจ๊ว่าเมื่อกี้ที่เจ๊เล่าให้ฟังหลายคนน่าจะเริ่มจุดประกายแล้วมันแบบประมาณว่าเฮ้ยได้ตังค์ด้วยเหรอเจ๊อย่างเงี้ยมันได้ตังค์นะเว้ยพวกเนี้ยคุณอย่างแอปใหม่ๆอ่ะเขาก็จะมีการอัดฉีดพวก Influencer หรือนักเขียนหน้าใหม่ที่จะเข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชันเขาอะนะอัดฉีดหนักมากอย่างกิจกรรมตอนนี้บนหน้าเว็บ Spoon Walk นะหรือในแอปเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมที่ให้เราไปร่วมคอมเมนต์อะโจทย์มันง่ายมากเลยทุกคนก็คือเขาแค่ตั้งโจทย์ว่าถ้าน้องช้อนส้ม Spoon Walk กับเปิดร้านอาหารน่ะจะขายอะไรดีแล้วก็สโลแกนอะไรดีเนี่ยแค่นี้เลยเราก็เข้าไปใช่ป่ะแล้วก็ไปคอมเมนต์ตามที่เขาถามตะกี้นี้น้องช้อนส้มเปิดร้านอะไรดีคะเปิดร้านแซลมอนไหมจะได้เข้ากับสีส้มสโลแกนคืออะไรดีสโลแกนก็คือส้มสดใส bright เหมือนน้องแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ <laughs> อะไรประมาณนี้แล้วก็กดแล้วก็กดคอมเมนต์กดหัวใจแค่นี้เราก็จะมีสิทธิ์เข้าไปแบบร่วมชิงโชคกับชิงโชคอ่ะโคตรแก่เลยร่วมลุ้นอ่ะถ้าภาษานี้เขาต้องบอกว่าร่วมลุ้นร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีในกิจกรรมของเขารางวัลก็ iPhone สิบสาม มี Samsung มี Xiaomi ต่างๆลองเข้าไปเล่นกันได้นะเผื่อโชคดีได้ iPhone สิบสาม นี่ต้องไปแบ่งเจ๊ครึ่งหนึ่งนะ <laughs> ทวงบุญคุณเพื่อ อ่ะมาต่อเลยดีกว่านะทุกคนตาเมื่อกี้เจ๊แต่งไปแล้วข้างนึงนะใช้ตัว bronzer อันนี้เจ๊ใช้ bronzer ของ Fenty แบบฝุ่นนะทุกคนไอแลนจริงศูนย์สี่นะคะเจ๊ใช้แค่สองสีก็คือสี bronzer ตัวนี้กับสีแดงๆของ palette ของ MAC ตัวเนี้ยถ้าใครไม่มีของ MAC ใช้อันอื่นก็ได้เมลินดาน้องฉัดพอหาตัวสีนี้มาแล้วนะก็ใช้แปรงแปรงพุ่มๆขนยาวๆฟูๆแบบนี้นะคะวิธีการเกลี่ยตัวแรกนะก็คือเกลี่ยตามกระบอกตานี่เลยหัวท้ายล่างแล้วก็แบบ blend ขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกันทุกคนเป็นครีม shadow ของ Etude เพิ่งได้มาอันนี้ถือว่าเป็นของถูกและดีเลยนะ Etude มีหลายตัวที่เป็นของถูกและดีเลยอะแนวการลงก็คือลงหัวตายาวไปถึงกลางตรงสิ้นสุดลูกตาดำตรงนี้แล้วก็ข้างล่างนี้คือหัวตาจนถึงกลางตาอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็ทับด้วย shimmer อะไรก็ได้ที่มีที่มันสีออกแบบชมพูชมพูอย่างนี้หน่อยนะอย่างเงี้ยเออ การใช้ shimmer กับหัวตาแบบข้างบนข้างล่างแล้วแบบลากยาวอย่างเงี้ยมันจะทำให้ตามันดูแบบดูปรือๆดูตาพิมรี่พายดูเป็นตาแบบดิวอริสราทุกคนลองสังเกตดิส่วนตรงหางเนี้ยถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยเจ๊หนูแม่งไม่แม่นว่ะหนูแบบไม่สามารถที่จะแบบว่าวิงหางขึ้นไปได้เจ๊แนะนำว่าให้หาอะไรแข็งๆมาอย่างเงี้ยอะดูแนวแนวปีกจมูกขึ้นไปอย่างงี้ค่ะจากนั้นเนี่ยก็เอาพู่กันเนี่ยมาแบบระบายระบายระบายนะอย่างงี้ปัดขึ้นไป เห็นปะเออชัดเลยเว้ยดัดขนตาปัดมาสคาร่าใส่ขนตาแล้วมากรีดอายไลเนอร์กัน เมื่อกี้ลืมก่อนจะติดขนตาลืมมันต้องเขียนคิ้วก่อน palette คิ้วที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น palette ของ Baby Bright ใช้มาชั่วนาตาปีเนิ่นนานมากเออมันเป็นสีดำๆเทาๆอ่ะซึ่งมันหาไม่ค่อยได้นะทุกคนก็จะมีไม่กี่แบรนด์ที่มีแปรงหัวตัดสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็จุ่มลงไปก่อนอื่นแนะนำว่าให้มีดินสอเขียนคิ้วอีกสักอันนึงอันนี้เป็นของ In Beauty อันเดิมที่เคยทำรีวิวไปนะทุกคนปัดพวกเศษฝุ่นเศษอะไรออกไปก่อนเศษแป้งอะไรเงี้ยออกไปก่อนเจ๊ใช้สีสีนี้ในการทำเป็นเงาของคิ้วอะแล้วตรงไหนที่มันขนคิ้วมันหายมันแหว่งไปอะไรเงี้ยค่อยๆสีแบบที่เข้มๆเติมเข้าไปนะทุกคนอ่ะระหว่างที่แต่งคิ้วไปด้วยนะเจ๊จะเล่าให้ฟังเมื่อกี้เจ๊พูดค้างไว้ว่าการเป็น Influencer นะตัวไม่ใช่เรื่องง่ายนะเว้ยสังเกตดิมีคนทำบล็อกทำ YouTube ทำ TikTok มีคนทำเต็มเลยแต่มันจะมีแค่คนกลุ่มเดียวเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จนะคะทุกคนเจ๊ก็เลยอยากแนะนำว่าถ้าเกิดจะทำอะไรอ่ะก็ทำมาจากความชอบของตัวเองมันจะทำได้นานเว้ยอย่างเจ๊ยกตัวอย่างเลยน้องไฟเนี่ยช่วงที่แบบว่า work from home น้องไฟก็จะเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้แล้วอยู่ๆก็ต้องกลายเป็นคนที่อยู่ติดบ้านเงี้ยออกเดินทางไปไหนไม่ได้เลยอย่างเงี้ยซึ่งน้องไฟเป็นคนที่เดินทางแบบบางทีหนึ่งเดือนเดินทางทั่วประเทศอะทุกคนแต่อันนี้พอไปไหนไม่ได้น้องไฟผู้ที่เรียนภาษาเกาหลี เบื้องต้นตั้งแต่ตอนที่ยังเดินทางได้จนเดินทางไม่ได้ปุ๊บตัวเองก็รู้สึกว่าอ่ามีเวลาแล้วก็ไปเรียนเกาหลีได้เต็มที่เรียนไปเรียนมาทำงานทำ TikTok ปรากฏว่าปังเว้ยใน TikTok อ่ะคนตามน้องไฟเยอะขึ้นมากแล้วก็มันกลายเป็นคลิปที่น้องไฟเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาก็สนใจอยู่แล้วเขาแค่เอามาถ่ายทอดต่อนะมันก็จะเป็นอะไรที่ทำด้วยความสนใจแล้วก็ความรักนั่นเองนะคะทุกคนคะกรีดอายไลเนอร์ไปด้วยเลยนะนี่อายไลเนอร์อายไลเนอร์ที่แบบเฉียวๆอย่างเงี้ยเจ๊แนะนำว่าให้ใช้อายไลเนอร์แบบเนื้อ crayon หรือเนื้อเจลแบบนี้ดีกว่าวิธีการใช้ควักออกมาพักไว้ที่หลังมือก่อนสักนิดแล้วค่อยๆกรีดนะอย่าเปิดขาไว้เลยไม่งั้นแห้งเด้อ อ่ะออกมาแค่นี้ก่อนเห็นปะแล้วก็เจ๊ก็จะลากเส้นกลับมา ตรงนี้จะเห็นว่ามันจะเป็นแบบขอบตัดที่ชัดเจนใช่ปะแต่ว่าเราอยากให้มันดูฟุ้งๆขึ้นก็แค่ใช้แปรงที่มันหัวฟุ้งๆเล็กๆอย่างเงี้ยแต้มสีสีเดิมที่เราระบายตะกี้ลงไปนะเอาสีแดงดีกว่าอะทับไปตรงนี้เลยทับไปตรงขอบบนสุดของอายไลเนอร์ต้องใช้ประมาณตัวนี้แล้วก็สีที่เข้มขึ้นเจ๊เอาสีไอ้นี่แหละสีที่เขียนคิ้วเอามาเขียนสีดำเลยนะอันเนี้ย แล้วก็แบบทับ เออเห็นปะมันก็จะเป็นแบบเฉียวๆขึ้นไปแบบนี้แล้วก็ค่อยเติมไป โอ้โหจึ้งไหมขนตาหมูทองนะทุกคนส่วนใหญ่เจ๊หลังๆเจ๊ก็จะใช้ขนตาของพี่ดอลล่าส่วนนี้เออขนตาพี่ดอลล่าเขาจะแบบว่าแกนอะไม่อ่อนไปแล้วก็ไม่แข็งไปไม่ทิ่มหัวตาแล้วก็ขนตามันจะมีความฟูเป็นธรรมชาติใช่ป่ะแล้วก็มีกาวของของพี่ดอลล่าอีกตัวหนึ่งนะทุกคนนะถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวเจ๊ใส่ลิงก์ไว้ให้นะสำหรับคนที่อยากลองต่อมาเดี๋ยวเจ๊สร้างปากเลยปากพิมรี่พายเป็นอะไรที่แบบสนุกมากในการลองทำมันนะก็คือปากของพิมรี่พายก็จะมีความแบบปากเจออะทุกคนปากแบบเต็มมากเหมือนฉีดฟิลเลอร์สามหลอดอะไรเงี้ย <laughs> คือแบบโอ้โห มันอิ่มมากแล้วทีเนี้ยเจ๊ก็ไม่ใช่คนที่ปากอิ่มขนาดนั้นเนาะก็เลยจะต้องใช้ lip liner ในการปั๊มปากขึ้นมานะคะวิธีก็คือวาดเส้นขอบก่อนเส้นรูปร่างก่อนแล้วค่อยระบายสีอ่อนๆที่มันเป็นแบบส่วนเงาส่วนที่มันแบบดูมีความอิ่มอวบขึ้นมานะทุกคนนะถ้าเกิดว่าเราทำปากที่มันแบบใหญ่ๆแล้วก็ดูเหมือนมันย้อยๆลงมาเราต้องทำเงาด้วยนะคะใช้ bronzer หรือว่าใช้ตัว shading ปัดใต้ปากอะ เนี่ยตรงปีกตรงนี้เจ๊ไม่มีเหมือนพิมรี่พายนะปากบนจะไม่ได้มีความแบบอวบอิ่มมากเจ๊ก็จะแบบอ่ะทำเป็นเงาเงาเอาไว้ นี่นี่แค่สร้างเงาเองนะแล้วก็ใช้ lip liner ช่วย ทีนี้มันจะมีอีกส่วนนึงก็คือส่วนปากตรงนี้ค่ะเจ๊ก็จะวาดเป็นเงาทำให้รู้สึกว่าปากมันดูอิ่มแล้วก็มีรอยบุ๋มอยู่ตรงกลาง อืมทีนี้ก็ทาลิปสติกนะทุกคนลิปสติกที่เจ๊ใช้วันนี้จะเป็นของ แม็ก สี Moo is Over นะเป็นสีที่น้องลิซ่าเขาใช้แล้วเจ๊ก็ไปสอยมาใช้ตานะสวยมากโอเคทีนี้ก็จะสร้างเงาด้วยการใช้ลิปสติกสีที่มีความอ่อนลงมาโทนนูดๆอะมาลงตรงที่อยากให้มันเจิดๆมาทุกคนอันนี้ก็จะเป็นของ แม็ก นะสี The Pink Print ทุกคน แม็ก The Pink Print สำหรับคนที่เริ่มงานเขียนหรืองานคลิปนี้ค่ะ Influencer ถ้าเกิดว่ายังไม่มีไอเดียอย่างเงี้ยดูเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมใช้เครื่องมือให้มันเป็นประโยชน์เด้อทวิตเตอร์ทวิตเตอร์อย่างเงี้ยอะไรที่มีเทรนด์อย่างเงี้ยเราก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ เอาอันนี้ออกกลับมาก่อนนะ เบิร์นเหลือเกิน เพิ่มความชัดของปากอีกเล็กน้อยด้วยการใช้ลิป อันนี้มันเจ๊แค่อยากทำให้เหมือนปากของพิมรี่พายเฉยๆก็เลยใช้ลิปครีมสีแดงๆมาสร้างเงา แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบไม่ได้ซีเรียสว่าต้องแต่งโคฟอย่างเจ๊เงี้ยก็จะหยุดแค่นี้ก็ได้
อย่านะคะอย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก คุณแป้ง อีแป้งอีดอกไม่เห็นเหรอว่าเขาพิมพ์ วี ไอ พี กันอีดอกทองมาโหรีเล่นให้อีแป้งดิ พิมพ์ว่า วี ไอ พี มึงไปดูละมึงไปดูไลฟ์สดไหนมามาทำมาทำกับไลฟ์สดกูแบบนี้ไม่ได้ เขาพิมพ์ว่า วี ไอ พี วี ไอ พี วี ไอ พี ไม่ใช่แปดแปดแปด แปดแปดแปดคือราคาไม่ต้องใส่เข้ามาพิมพ์ว่า วี ไอ พี โอ๊ย ปวดหัว
อ่ะเป็นไงกันทุกคนนี่พิมรี่มาเองแล้วนะคะจะเอาอะไรอีกนะคะขอถอดองค์แม่พิมรี่ออกก่อนนะคะโอเคคลิปนี้นะคะเจ๊ก็คิดว่าเออน่าจะได้แบบรู้จักกันมากขึ้นแล้วก็ได้วิธีการแต่งหน้าด้วยนะคะอาจจะแบบไม่ได้อธิบายละเอียดมากนักแต่คิดว่าไม่ตกหล่นใดๆเลยนะคะทุกคนนะเนี่ยประมาณนี้นะคะก็เป็นลุคที่รู้สึกว่าแต่งแล้วแบบเฉี่ยวเปรี้ยวแล้วแบบมั่นหน้าขึ้นมากเลยไม่รู้ทำไมนะคะทุกคนคะกราบขอบคุณทุกคนที่ดูอยู่ในวันนี้นะคะแล้วก็เจ๊ขอเป็นกำลังใจสำหรับคนที่ตอนนี้อยู่ในวิกฤตทุกๆคนเลยก็ทุกคนแหละวะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะสำหรับใครที่อยู่ในวิกฤตหรืออะไรอย่างเงี้ยสู้ๆนะทุกคนเพราะตอนนี้รอบตัวนั้น ล้วนเผชิญปัญหากันทุกคนนะจ๊ะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะเนาะแล้วก็เออเรื่องงานเสริมถ้าเกิดสนใจทำแล้วก็แบบอยากลองถามเจ๊เพิ่มเติมอยากเป็นแบบ beauty blogger อยากเป็น food blogger หรืออยากลองเขียน spoon vlog ก็คอมเมนต์ถามเจ๊ได้ใต้คลิปแล้วกันคลิปนี้เจ๊ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันเข้าไว้ใน YouTube แล้วก็ฝากกด follow เห็นโพสต์ก่อนใน Facebook นะคะจะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้เจ๊ลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบาย